ปูจืดไม่มีปูจืดสักกะโล ปูจืดไม่มีปูส้มตำ เขมรปิดด่านมันไม่มีปูจืด นี่ครับร้านนี้ก็ไม่มีครับปูจืด ร้านนี้ ตัวหนึ่งก็ไม่มี ลูกค้าถามหาปูจืดไปไหนหมด
มันยังอยู่ประเทศหมด
<laughs> ไม่มีขายสักตัว เดินมาเลย ไม่มีเลยใช่ไหมโอเคร้านนี้ก็ไม่มีครับ ร้านนี้ก็ไม่มีครับปูจืด ทั้งตลาดปากน้ำขาดปูจืดเนี่ยมีก็มีแต่ปูเค็มครับ ปูดองปูเค็มบ้านเรามี ให้ลูกค้าดู เขมรปิดตลาดเขมรปิดด่านปูขาดตลาด เดี๋ยวต้องรอถามเขาก่อน ในร้านนี้ก็ไม่มี ปูจืดขาดตลาด อันนี้เป็นปูเค็ม ปูดอง ปูจืดไม่มี